สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในคลิปที่สามอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วหนูได้มาแนะนำ สูตรเร่งบอนสี เร่งหน่อ เร่งสีให้มี บอนสีของเราสีสด สีแจ่ม แล้วก็แตกหน่อเยอะนะคะ วันนี้ หนูจะมาให้ชมบอนสีถึงที่บ้านว่าหลังจากที่ใช้สูตรนั้นแล้วบอนสีจะเป็นยังไง บอนสีจะแตกกอเยอะไหมค่ะต้นแรกก็จะเป็นอ่อมสีบุรีรัมย์ค่ะ นี่ค่ะสีบุรีรัมย์ของที่บ้าน แตกหน่อเยอะมาก สีจัดมาก คืออาจจะไม่ใช่เฉพาะสูตรนะคะ อาจจะเป็นเพราะการใช้ดินผสมดินด้วยนะคะว่า การผสมดินทำให้ดินโปร่งๆ ดินที่มีสารอาหารแร่ธาตุเยอะ ก็จะทำให้สีสดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นสีบุรีรัมย์สีสดมากค่ะ แต่กอเยอะมากค่ะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ยักษ์รณพักษ์นะคะ ต้นนี้ ยักษ์รณพักษ์มี เขี้ยว มีหูใต้ใบ อันนี้แตกกอเยอะมากค่ะ เขาจะเป็นลายคล้ายๆสุโขทัยอะค่ะ แต่ว่าจะมีหูใต้ใบ อันนี้ก็แตกกอเยอะมาก ค่ะ ใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือทักไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ มีแบ่งค่ะ มีแบ่ง ราคาไม่แพงค่ะ นี่ค่ะ หูใต้ใบของ ยักษ์รณพักษ์ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในตับรามเกียรติ์หรือเปล่านะคะรณพักษ์เนี่ย ตัวเนี้ย แต่ก็สวยมากค่ะ สีสดมาก สีแจ่มมาก ค่ะ มีหูใต้ใบ ใบหยัก ก้านใบสีน้ำตาลค่ะ ก้านใบสีน้ำตาลอมดำค่ะ ใบมีเปลือก อันนี้จะเป็นดาวเคียงดินของที่บ้านค่ะ ดาวเคียงดิน อันนี้ก็แตกหน่อเยอะเหมือนกันค่ะ หลังจากที่ใช้สูตรที่บอกไปในคลิปที่แล้ว ดินดินโป่งค่ะ ปลูกดินโป่ง ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ปลูกในตู้นะคะ ปลูกนอกตู้ค่ะ ปลูกนอกตู้ อันนี้จะเป็น หนุมานจองถนน น่าจะใช่หนุมานจองถนนละค่ะ ค่ะ สวยมาก แต่กอเยอะมาก ส่วนต้นสุดท้ายจะเป็นคุณนายทอแสง ต้นนี้แนะนำเลยค่ะ มีลูก มีลูกแบ่งนะคะ คือ ก้านใบจะมีสะพานดำ สะพานขาวสลับกันค่ะ ใบแดงสดมาก แล้วก็กระดูกใบดำ ค่ะ สวยมาก ต้นนี้แนะนำค่ะ ใครสนใจก็ลองทักมาในไลน์ได้เลยนะคะ เออ ไม่ใช่ในไลน์ในเฟซได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ